สวัสดีค่ะปูเป้ KRK PROPERTY นะคะ วันนี้ค่ะเข้าเป็นวันที่นะคะ 36 ของการทำงานค่ะ ก็เป็นวันที่ 3 ของการต่อเติมครัวนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปอัปเดตนะคะ ขอฝากนิดนึงนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะคอนโดแถวสุขุมวิท 93 หรือว่าแถวเมกะบางนาราม 2 นะคะ ราคาพิเศษมากเลยนะคะ ราคาอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ไม่ถึงล้านนะคะ เป็นหลักแสนนะคะ หลักแสนก็สามารถเป็นเจ้าของห้องได้แล้วนะคะ แอร์เฟอร์ครบค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจโทรมาเบอร์ 0909897810 0909897810 จำนวนจำกัดนะคะ เพราะว่าที่บางจากขายจะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือเพียงห้องที่ขายพร้อมผู้เช่านะคะ แล้วก็ห้องที่สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ก็มีเพียงไม่กี่ห้องเท่านั้นนะคะ เพราะว่าขายไปโอนไปจะหมดแล้วลูกค้าที่มีเงินสดนะคะ ก็ถือมาซื้อกันง่ายๆสบายๆเจอที่กรมที่ดินเลยนะคะ หรือว่าผู้ที่นะคะ สามารถกู้ธนาคารได้นะคะ ก็สามารถ เตรียมเอกสารสำหรับบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement สลิปเงินเดือนเดี๋ยวเรายื่นเอกสารให้ลูกค้าได้นะคะ ประมาณ 3-5 วันทำการก็สามารถทราบผลแล้วนะคะ ว่าสามารถกู้ได้ไม่ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็สกรีนลูกค้าก่อนนะคะว่า กู้ได้หรือไม่ได้นะคะ กู้ไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ก่อนนะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าผู้ใดนะคะ ผ่อนไม่ผ่านกู้ไม่ผ่านก็สามารถผ่อนกับเจ้าของได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของห้องนะคะ โอเคค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ โทรมาเบอร์ 0909897810 ที่สุขุมวิท 93 นะคะ ราคาขายเพียง 539,000 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะคะ ไม่ใช่ดาวนะคะ เป็นราคาพิเศษ 539 เท่านั้นนะคะ ตรงแถวนะคะเมกะบางนาราม 2 ขายเพียงนะคะ 489 นะคะ 489,000 บาทเท่านั้น ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องได้ง่ายๆเลยนะคะ มีแอร์ มีเฟอร์ครบนะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเช่นกันนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจซื้อลงทุนนะคะ ตรงสุขุมวิท 93 เนี่ยขายพร้อมผู้เช่าได้เลยนะคะ หรือว่าแถวเมกะบางนาราม 2 ค่ะ อันนั้นก็สามารถ ซื้ออยู่เองได้ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าราคาจะเบาสบายกว่า ตรงนี้นิดนึงมันต่างกันนิดเดียวนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตห้องครัวนะคะ อันนี้เข้าเป็นวันที่นะคะ 36 นะคะ ก็นะคะ ก็เข้าเป็นวันที่ 3 ของการต่อเติมครัวค่ะ อันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีค่ะ ติด นี่ค่ะ ก็จะเป็นติดบานนะคะ ไอบานตู้แขวนนะคะนี่จะเป็นตู้แขวนครัวนะคะ แล้วก็นะคะ ก็จะมีติดพัดลมดูดอากาศค่ะ แล้วก็เราก็จะมีต่อ นี่นะคะ ต่อปลั๊กไฟนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้ก็ติดตั้งพัดลมไปแล้วนะคะ2ตัว ตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็นะคะ เราก็จะไม่ได้ใช้เป็นแบบปลั๊กเสียบนะคะ เราก็จะเป็น ต่อเป็นสวิตช์นะคะ กดเพียง1สวิตช์แล้วก็พัดลมนี้ก็จะหมุนปรับ ระบายอากาศทั้ง2อันพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นะคะ ต่อไปถ้าเราติดตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะมา อันนี้ค่ะก็จะมีต่อปลั๊กเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะมีติดฮูดตรงนี้ค่ะ ติดฮูดที่เป็นฮูดดูดควันนะคะ ฮูดดูดควันจะอยู่ด้านหลังฝั่งนู้นนะคะ ฮูดดูดควัน ฮูดดูดควันอยู่นู่นนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นเห็นไหมค่ะ อันนี้ก็จะมีอีกตู้หนึ่งนะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ ติดใส่ไมโครเวฟนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ มาติดตรงข้างล่างนี้ค่ะ ข้างล่างนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เวฟของตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้แขวนค่ะ แล้วก็จะเป็นเตาด้านล่างค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่างล้างจานค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นพื้นที่แบบนี้เลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตู้เย็นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราอัปเดตการทำห้องครัวนะคะ เป็นวันที่ 3 นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะคอนโดแถวสุขุมวิท 93 หรือว่าแถวเมกะบางนาราม 2 ติดต่อมาได้เลยนะคะจำนวนจำกัดนะคะ แล้วก็ถ้าผู้ใดที่กำลังมองหานะคะ จะเป็นบ้านนะคะ บ้านก็จะมีแถวปทุมธานีนะคะ เพียงล้านต้นๆเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้แล้วนะคะล้านต้นๆนะคะ ฟังไม่ผิด บ้านพร้อมที่ดินนะคะล้านต้นๆเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของห้องได้เจ้าของบ้านได้แล้วนะคะ ถ้าเจ้าของห้องก็จะเป็นแถวกรุงเทพนะคะ โอเคค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ 0909897810 นะคะ เดี๋ยวฉันอัปโหลดวิดีโอแบบนี้นะคะ ทุกวันที่ YouTube นะคะ KRK Property ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ